นี่ทุกคน Phantom ที่จะเอามาขายด้วยนะครับ เฮ้ยก็ใช้ได้นะ ผมไม่ได้จับนานแล้ว skin เนี้ยคือแบบมันกากตดไงแต่ก่อน มาดูกันนะครับสำหรับ skin ใหม่ Singularity นะครับ ปรับปรุงใหม่โฉมใหม่นะ ผมบอกเลยว่าผมซื้อทั้งเซตรอบที่แล้วนะครับ ที่เป็นปืนหลักอย่าง Phantom นะครับ
One enemy remaining.
เกินไปรอ
มันเด็กมื้อนี่มันเด็กมื้อนี่
แล้วก็ดูมีดครับผมจะให้ดูนี่มีด Singularity อันเก่าเวอร์ชันเก่านะครับ มันก็สวยนั่นแหละ แต่ว่ามันเอฟเฟกต์มันแบบแอนิเมชันไม่ค่อยเยอะไง ในสมัยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมั้งนะสำหรับ skin นี้นะครับ 3 ปีที่แล้วโดยประมาณ 4 ปีซึ่งรอบนี้เขาจะมาเอฟเฟกต์ใหม่ที่อัดแน่นจัดเต็มกว่าเดิมนะทุกคน คือตอนแรกผมเห็นชื่อเนี่ยผมจะไม่เจอไม่เติมแล้วนะครับ แต่พอเห็นมีดสีนี้ปั๊บ ไม่เติมหรอก ไม่ค่อยอยากได้เลย ว่าจะไม่เติมแล้วนี่เอาจริงนะ ก็ดูแต่ละสีแล้วทุกคนดูดิสีอันนี้สีออกน้ำเงินหน่อยนะครับ สีฟ้าอ่ะสีฟ้าเขาเขียนไว้ว่าสีฟ้า มันดูเป็นแบบแก้วแก้วเหล็ก แก้วแก้วแล้วก็คริสตัลนะครับ จะบอกว่าเหล็กก็ไม่ใช่เขาก็ปรับสีโฉมใหม่นะครับ เพิ่มสีทองมาสีฟ้ามาให้ดูสวยกว่าเดิมนะ แต่สีนี้ยังเป็นสีเก่าอยู่นะครับ แต่ก็มีความสวยนะ ไม่เหมือนอันเก่านะทุกคน ผมจะให้ดูอันเก่าว่ามันเป็นยังไง นี่ทุกคน Phantom ที่จะเอามาขายด้วยนะครับ เฮ้ยก็ใช้ได้นะ ผมไม่ได้จับนานแล้ว skin เนี้ยคือแบบมันกากตดไงแต่ก่อน ก็ดูดีอ่ะ อันนี้ผมปรับสุดนะครับ ก็อาจจะแบบดูดีกว่าปกตินิดนึงเนาะ <laughs> นะ อันนี้มีดครับ เฮ้ย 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 มีดมีไม่มีอะไรมาก อันนี้น่าจะแบบอัปเดตอะไรมาให้สักหน่อยนะ แบบลูกค้าเก่าอ่ะ ให้เขาภูมิใจให้เขาแบบรู้สึกชื่นใจหน่อย เนี่ย แล้วก็ไม่เพิ่มสีมาให้ด้วยนะ เปลี่ยนสีไม่ได้นะครับ ผมซื้อทั้งเซตเลยอ่ะรอบนั้นนะ แล้วก็แบบอยากให้อัปเดตให้ดูดีเหมือนรุ่นใหม่จังเลยนะครับ นะ ดูเดทุกคน อันนี้คือสีเก่านะครับ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วมีดได้มาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวสิ สมัยนั้นยังไม่มีมีดนั้นเลย เฮ้ย หรือว่าเขาเปลี่ยนอัปเดตสีหรือเปล่า เฮ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยว อันนี้มันวิดีโอใหม่นี่ว่า ตัวเก่าเนี่ยมี Spectre ด้วยนะครับทุกคนเนี่ยดูโมเดลดิ นึกว่า Roblox นะ ผมเคยพูดในไลน์นะ ผมนึกว่าแบบเล่น Roblox อะ <laughs> skin อะไรวะเนี่ยนะ แต่ดูโมเดลอัปเดตใหม่ฮะ มีความเงานะ ดูดีขึ้น มันออกแบบว่าเทาๆไม่ได้ดำเข้มแบบนี้นะครับดูดีขึ้นเยอะเลยนะผมลองหารูปมาเทียบดูนะครับซ้ายคือเก่าขวาคือใหม่นะซึ่งโมเดลไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าเหมือนแสงเงาจะเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็คือแล้วแต่คนชอบจริงนะครับว่าคนจะชอบสีออกเทาๆหรือว่าจะชอบสีออกเข้มๆดำๆนะฮะซ้ายเก่าขวาใหม่นะครับทุกคน โอเค อีกหนึ่ง Sheriff ที่เขาฮิตใช้กันเนี่ยก็คือของ Singularity ด้วยนะทุกคนเนี่ยนะครับก็น่าจะอัปเดตโมเดลให้ ดูเงามากขึ้นมั้งนะครับแสง ดูดิ มันดูดีกว่าเดิมนะ ผมรู้สึกว่าอันเดิมไม่ใช่แบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคทุกคนมาฟังเสียงกันนะครับสำหรับ Vandal ที่จะเข้าใหม่นะครับ เสียงดูตันๆนะเสียงดูแบบทุ้มๆอ่ะมันทุ้มๆตันๆอืดๆเนี่ยครับอาจจะคล้ายๆกับโอนิป่ะ ผมรู้สึกว่ามัน feeling อาจจะคล้ายๆกับโอนิ Vandal นะฮะอันนี้คาดการณ์ก่อนนะยังไม่ได้จับจริงนะครับ รอบนี้มาใหม่เนี่ยก็จะมีสีดำม่วงนะครับดำม่วงนะแล้วก็สีแดง สีขาวทองนะครับออกทองๆหน่อยนะ แล้วก็สีฟ้านะครับผมโมเดลแบบสวยขึ้นเยอะนะครับ ดู โอ้แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยเอฟเฟกต์ไม่เปลี่ยนสีนะฮะ แต่ถ้าเป็น Phantom เนี่ยก็ปืนแดงแต่ว่าเอฟเฟกต์ยังเป็นม่วงอยู่นะครับก็ยังไม่เปลี่ยนสีเนาะก็ น่าเสียดายนิดนึงนะครับและสุดท้ายนะครับ Ghost เหมือนกันนะที่จะเข้าใหม่นะฮะโอ้ดูโมเดลนะอันนี้ก็ โมเดลยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะโอ้แต่สีนี้ใช้ได้ พอมันเปลี่ยนสีแล้วมันแบบมันมีความเป็น RGX อะทุกคนดูดิ ดูตรง magazine สีแรกที่ไม่เห็นกระสุนเนี่ยไม่สวยเลยนะครับแต่พอทำเป็นใสๆเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะฮะโดยเฉพาะสี2สีเนี่ยนะมันเพิ่มความน่าซื้อไปเยอะจริงๆมาลองฟังเสียง Ghost กันดูครับ เสียงมันแต๊ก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 แปลกๆ <laughs> ก็จะไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่นะต้องลองใช้อีกทีนะทุกคนต้องมาสนับสนุนกดไลค์กันเยอะนะครับยิ่งยอดกดไลค์เยอะอาจจะทำให้ผมซื้อ skin ได้ง่ายขึ้นนะทุกคนฝากกดไลค์กันเยอะจริงๆนะฮะดูจากรูปเนี่ยถ้ามาครบเซตแบบนี้แล้วใครยังไม่มีซัก skin เนี่ยน่าจะประมาณ 8,700 VP นะครับส่วนสำหรับคนที่มี skin เก่าๆครบหมดแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณ 1,400 VP โดยประมาณนะครับผมคาดเดานะ ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,500 หรือ 2,000 นิดๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเติมที่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin ใหม่นะที่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับผมอย่าลืมติดตามกันที่ live stream กันด้วยนะ ก็อาจจะมี challenge ก่อนซื้อ skin นะครับมาติดตามดูกันได้ live stream ที่ช่อง YouTube เนี่ยแหละครับ Wake Up Ruj นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ มาช่วงเย็นๆช่วงดึกๆนะครับผมก่อนนอนได้ดูผมเล่นวาโลแล้วก็หลับฝันดีแน่นอนนะครับผมฝากติดตามกันด้วยที่ live stream แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายครับ